ผมว่าเป็นสาเหตุไม่ได้มั้งแต่ผมรู้สึกว่าเราคิดถึงเขาตลอดเวลา ผมว่ามันไม่ใช่เรื่องยากที่เราจะเรียนรู้หรือว่าจะพยายามพัฒนาตัวเอง ให้เราได้เดินไปด้วยกันนะผมว่ามันไม่ได้ฝืนอะไรเลย เพียงแค่มันอยู่ที่ว่าแบบ เราอยากที่จะแบบ เดินไปต่อกับเขาอยากจะเรียนรู้กับเขา อยากจะ วาดฝันไปถึงวัน ที่ยิ่งใหญ่ของเรามากขนาดไหน ถ้าสมมติว่าเราตอบคำถามของความสัมพันธ์ของทั้งคู่ได้ขนาดนี้ผมว่ามันก็คงไม่ใช่เรื่องยาก
ญาญ่าล่ะครับ
อืม เนี่ยว่าคล้ายๆพี่แบร์นะคะ สุดท้ายแล้ว เมื่อมานั่งกับตัวเองแล้วถามตัวเองว่า like อะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ค่ะมันก็คือความ oh, so cheesy
อะไรอ่ะ
love
<laughs>
นั่น สุดท้ายแล้วแบบ ถ้าบวกลบคูณหารทุกอย่างแบบว่าปล่อยทิฐิทุกอย่างได้ แล้ว core ที่อยู่พื้นของทุกอย่างภายใต้ทุกอย่างมันคืออะไร มันก็คือความรัก ก็คือเราต้องพร้อมที่จะทำทุกอย่าง เพื่อที่จะ for love
โอเค